ทำใจสบายๆนึกถึงบุญที่โยมได้ทำไว้อย่างดีแล้วในวันนี้ทุกๆท่าน เรารวมใจนิ่งๆนะ นึกถึงบุญ บุญนั้น เป็นพลังแห่งความดี เป็นพลังแห่งความสำเร็จ ที่จะอำนวยความสุขความสำเร็จความสมปรารถนา มาให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของบุญ บุญนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้มี และก็ให้มาก ในขณะที่เรายังมีอัตภาพร่างกายมนุษย์อยู่เราสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ผ่านวิธีการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ก็คือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น